สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 29 กัน ข้อที่ 29 โจทย์ถามว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ช้อยมีดังนี้กไก่รักษาการให้เป็นไปตามเทศบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอไข่กำหนดนโยบายโดยไม่ขัดต่อกฎหมายและรับผิดชอบในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับข้อบัญญัติและนโยบาย คอควายสั่งอนุญาตและ อนุมัติเกี่ยวกับราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด งองูแต่งตั้งและถอดถอนรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จอจานวางระเบียบเพื่อให้งานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อที่กล่าวไม่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นั่นเองรักษาการให้เป็นไปตามเทศบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ถ้าเรื่องกฎหมายที่อบจ.ออกก็คือเขาเรียกว่าข้อบัญญัติไม่ใช่เทศบัญญัตินะครับดังนั้นข้อนี้จึงกล่าวไม่ถูกต้องนะครับการรักษาการของนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด จะรักษาการข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อกไก่กล่าวไม่ถูกต้อง อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 ในมาตรา 35/5 บัญญัติว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 กำหนดนโยบายโดยไม่ขัดต่อกฎหมายและรับผิดชอบในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับข้อบัญญัติและนโยบาย วงเล็บ 2 สั่งอนุญาต และ อนุมัติเกี่ยวกับราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด วงเล็บ 3 แต่งตั้งและถอดถอนรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด วงเล็บ 4 วางระเบียบเพื่อให้งานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วงเล็บ 5 รักษาการให้เป็นไปตามข้อบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งอยู่ในวงเล็บ 5 นี้ในคำถามข้อนี้นะครับ ในวงเล็บ 5 ของมาตรา 35/5 วงเล็บ 6 ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้และกฎหมายอื่นนะครับท่านก็ลงไปทำความเข้าใจนะครับอำนาจหน้าที่ของ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอะไรบ้างนะครับข้อสอบก็เคยออกมาแล้วสำหรับในข้อ 29 นี้จึงตอบข้อกอไก่นั่นเองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ข้อใดกล่าว ไม่ถูกต้องก็คือกอไก่รักษาการให้เป็นไปตาม เทศบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ดังนั้นข้อนี้กล่าวไม่ถูกต้องต้องเป็นรักษาการให้เป็นไปตามข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับถึงจะถูกต้องนะครับท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์หรือช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์หรือช่องทาง TikTok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ภาษาอังกฤษ ชื่อบัญชีว่า @ประพันธ์2523 @prapun2523 มี 3 ช่องทางให้ท่านติดตามชม การเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปเพื่อเตรียมสอบ ท้องถิ่นในรอบต่อไปเตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะครับท่านจะได้ทำข้อสอบได้ฝึกฝนนะครับ ทำความเข้าใจในกฎหมายต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้อง สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 29 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ